Good morning. How are you? I'm I'm fine, thank you. Sit down, please. Okay. นั่งลงค่ะ ทำไมเอ่ย วันนี้เช้าเช้าทำไม ยังไม่ตื่นนอน <laughs> ตื่นยัง อ้าว ไหนใครว่าตัวเองตื่นแล้ว Are you sure? แน่ใจ ทำไมเสียงอ้อยอ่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 อยมากเลย ตื่นนอนแน่นะ อ้าวทานข้าวมาหรือยัง ทานแล้วอิ่มไหม อร่อยไหม อร่อยนะคะ คุณแม่ทำหรือว่ามาซื้อเอา อ่าคุณแม่ทำไหน ไหนใครที่คุณแม่ทำอาหารเช้าให้ทาน โอ้โห คุณแม่น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนมากเลยคุณแม่ทำให้คุณแม่น่ารักมากเลย แต่คนที่คุณแม่ไม่ได้ทำให้ก็ทำไมคะ ไม่ต้องเสียใจหรอก เพราะว่าบางทีคุณแม่เราเนี่ยเขาทำไมคะ บางคนทำอาชีพไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ บางคนคุณแม่ทำงานโรงแรมแบบเนี้ย พอทำงานโรงแรมเนี่ยบางทีมันกลับมาทำไมคะลูก โอ้ดึกกลับมาเนี่ยทำงานรอบดึกใช่ไหมคะ กลับมาคุณแม่ก็เหนื่อย พอคุณแม่เหนื่อยเนี่ยคุณแม่ก็ตื่นแต่เช้าไม่ไหว คุณแม่ก็ทำไมคะลูกไม่ได้เตรียมให้ แต่คุณแม่ก็พามาทำไมคะ มากินที่ร้านหรือว่ามาทานที่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจแต่ว่าทุกคนได้ทานข้าวเช้ามา มาโรงเรียน เขาบอกว่าอาหารเช้าเนี่ยบางคนเด็กบางคนไม่ใช่ทุกคน เด็กบางคนไม่ชอบทานอาหารเช้า เขาบอกว่ามีผลงานวิจัยระหว่างเด็กสองคน คนที่ทานอาหารเช้ากับคนที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้านะคะ ผลแห่งการเรียนเนี่ยต่างกัน คนที่ทานอาหารเช้ามาเนี่ยจะทำไมคะลูก จะเรียนได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้ทานอาหารเช้ามา เพราะหนึ่งคือท้องทำไมคะอิ่มในเมื่อท้องอิ่ม เราก็ไม่เกิดการหิวขึ้นใช่ไหมคะ ไม่หิว แล้วก็ไม่หงุดหงิด แล้วก็ทำไมคะ อยากที่จะทำกิจกรรม แต่บางคนถ้าไม่ได้ทานข้าวเช้ามา หรือไม่ได้ทานอาหารเช้ามาเนี่ย จะหิวแล้วก็แสบท้อง บางคนก็อาจจะปวดท้องตามมาด้วยใช่ไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นต้องทานอาหารเช้า เพราะอาหารมื้อเช้าเนี่ยเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าไม่มีอะไรเลยไข่ไข่ต้ม ไข่ต้มหนึ่งฟองเนี่ยได้ประโยชน์มาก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 กว่าอย่างอื่นหลายๆเท่าเลยถ้าเราได้กินไข่ทุกวันนะคะไข่หนึ่งฟองอย่างน้อยวันหนึ่งกินไข่หนึ่งฟองจะทำให้เราทำไมคะหนึ่งสุขภาพดีสมองดีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะไหนใครอยากเป็นคนที่สมองดี โอเคไหนใครอยากเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงเออเห็นไหมเพราะฉะนั้นอาหารเช้าสำคัญไหมคะสำคัญนะคะในเมื่อทานอาหารแล้วก็ต้องดื่มน้ำพอมาโรงเรียนในตอนเช้าก็ดื่มอะไรคะ ดื่มนมที่โรงเรียนอีกก็จะทำไมคะครบเลยตอนนี้มื้อเช้าสบายแล้วร่างกายสดชื่นสมองแจ่มใสพร้อมที่จะเรียนหนังสือแล้วก็พร้อมที่จะเป็นเป็นคนดีของสังคมด้วยใช่ไหมคะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้ท้ายชั่วโมงสั่งไว้ก่อนเลยคุณครูมีทดสอบสิบข้อ สิบข้อเลยนะ อ่าเพราะฉะนั้นต้นชั่วโมงเนี่ยคุณครูจะทบทวนคำศัพท์แล้วก็รูปประโยคที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยให้เด็กๆฟังแล้วเดี๋ยวท้ายชั่วโมงเราจะทดสอบว่าเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับ Friend ไปเนี่ย เราได้อะไรบ้างเรียนแล้วบางคนต้องกลับมาแก้ไขไหมหรือมาซ่อมเสริมไหมหรือบางคนเรียนแล้วผ่านได้เลยไม่ต้องมาซ่อมเสริมแล้วนะคะเดี๋ยวท้ายชั่วโมง มีทดสอบสิบข้อไม่ยากหรอกค่ะถ้าใครตั้งใจไม่ยากเลยอ้าวไปดูที่สไลด์เลยค่ะ นะคะวันนี้เราจะทดสอบกันในเรื่องของ Friends นะคะหัวข้อของวันนี้ก็คือ Friends นะคะอ้าวดูต่อเลยค่ะ What day What day is today What day is today อ่ะไหนลองพูดตามคุณครูสิคะ What day is today What day is today What day is today ก็คือวันนี้เป็นวันอะไรคะอ่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ วันอะไรคะวันเด็ก Wednesday โอเคเนติธรรมบอกว่า Wednesday Today is Wednesday Wednesday ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร W เก่งมากสีนันบอกว่า W ลงท้ายด้วยตัวอะไร Y เยี่ยมมากใครคะเพชรดาวเพชรดาวบอกลงท้ายด้วยตัว Y หน้าตัว Y ของคำว่า Wednesday เป็นตัวอะไร A หน้าตัว A เป็นตัวอะไร D เยี่ยมมากเลยค่ะ หน้าตัว D เป็นตัวอะไร S อ่าหน้าตัว S E หน้าตัว E หน้าตัว N D หน้าตัว D อ่า ตัวหน้าสุด W เก่งมากเลยค่ะยายตัวเอง เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเราสรุปว่าวันนี้ today is Wednesday today is Wednesday วันนี้เป็นวันพุธนะคะอ่า Wednesday ต่อไปค่ะ Let's sing together Let's sing together เรามาร้องเพลง and exercise กันเถอะอ่ายืนขึ้นค่ะ ไปกับเพลงนี้ค่ะ เด็กๆขอมา Walk and run ค่ะ ใครร้องได้แล้วร้องเลยนะคะลูก
เพลง Walk and Run
Please walk, walk and walk. Run, run, run. Please run, run and run. It's very fun. Run, run, run. Walk, walk. It's very fun.
Walk walk run run run
Walk, walk, run, run, run. Walk, walk, walk. Please walk, walk and walk.
อ้าว run run run
Run, run, run. Please run, run and run. It's very fun. Run, run, run.
run run
Walk, walk. It's very fun. Walk, walk, run, run, run.
อ่ะ one more time อีกรอบหนึ่งค่ะ
เพลง Walk and Run.
ถ้าเมื่อไหร่มีคำว่า run ก็คือวิ่ง ถ้า walk ก็เดินแค่นั้นแหละ อ่าเวียงแขนด้วยเวียงแขนด้วย
Walk, walk, walk. Please walk, walk and walk.
อ้าว
Run, run, run. Please run, run and run. It's very fun. Run, run, run. Walk, walk. It's very fun. Walk, walk, run, run, run. Walk, walk, walk. Please walk, walk and walk.
อ้าว
Run, run, run. Please run, run and run. It's very fun. Run, run, run. Walk, walk. It's very fun. Walk, walk, run, run, run.
อ่าดูที่สไลด์ต่อเลยนะคะ